สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับ คืนนี้ของรายการเจาะใจนั้นเป็นภาคต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ยังอยู่ในเดือนของแนวความคิดที่ว่าหัวใจของนักสู้คนทุกคนเกิดมาต้องต่อสู้กับชีวิต สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกับคุณเห็ดเผาะนักแสดงที่มากความสามารถแล้วก็เป็นตลกที่เรารู้จักคุ้นเคยแต่ใครจะรู้ว่าชีวิตของเธอนั้นโอ้โหลำบากลำบนอดทนต่อสู้มามากมาย สัปดาห์นี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวของเธอครับ คุณเห็ดเผาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องแนะนำว่าหัดรัฐวัดจินดาสิรินะครับ ก็สัปดาห์นี้จะมาฟังกันต่อ ยังมีเรื่องอีกเยอะเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับงั้นไปชมเรื่องราวไฮไลท์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนว่าไปถึงไหนอย่างไรเสร็จแล้วมาฟังต่อว่าบทสรุปชีวิตของเธอนั้นต้องผ่านการต่อสู้กับอะไรบ้างครับ เชิญครับ
หนูเริ่มเต้นแขกหน้าเวทีร้องลิเกร้องเพลงเวลาลิเกจะเล่นก็ต้องไปเต้นแขกก็แต่งตัวแขกตัวเล็กๆเอาไปเต้น
อ่า น่ารัก
ค่ะทีนี้ก็
คนดูชอบ
ค่ะ ทีนี้เขาก็ล่ำลือกันไปถึงไปถึงเอ่อลุงเขย
สามีของพี่สาวพ่อ
ค่ะ
อ่ะ
เขาก็มาเอาหนูไปเล่นตลก แล้วบอกพ่อเองให้มารับเพราะตอนนั้นเราก็คิดถึงพ่อด้วย
อ่าเราก็เลยไปกับลุง
แล้วก็ไปค่ะ
แม่รู้ไหม
แม่ไม่รู้ถ้าพูดกันแบบง่ายๆเลยอ่ะคือหนูอะถูกลักไป <laughs> ถูกลักไป
ลักพาตัว
ค่ะ
อยู่บ้านคุณต้องทำอะไรครับบ้างหุงข้าว
ทุกอย่างอะค่ะ
เหมือนคนใช้อย่างนี้เลยเหรอถ้าเอาถึงทุกวันนี้คุณเรียนจบชั้นไหนครับ
ก็แค่ปหนึ่งอะค่ะเขาโมโหหนูเนี่ยเขาสามารถเอาขอบถาดอะ คือ
อ๋อฟันลงงี้
ให้หนูเนี่ยหัวแตกแบบเลือดไหลออกมา
โอ้โห
หนูถูกถีบอัดกับตู้เย็นไปอะ
โอ้โห
ก็โดนตบแบบ ตบแบบ พัวแบบหัวกระแทกกับกระจก
บางทีเขาหาอะไรไม่ทันเขาก็เป็นเข็มขัดที่เขาใส่อยู่
เอาเข็มขัดตี
สายยาง
สายยางฉีดรดน้ำต้นไม้อันนี้เจ็บจริง
ค่ะ
คือลุงเขาเคยพูดว่า ไม่ว่าหนูจะจะเจอใคร
อืม
ห้ามให้หนูพูดว่าหนูถูกตี หรือหนูลำบาก ถ้าเกิดพูดกลับมาบ้านหนูก็ต้องโดนอยู่ดี
อ่าแล้วคุณแววช่วยยังไง
ก็คือเขาก็เดินมาแล้วเขาก็มาจับแขนหนูบอกเป็นไรหรือเปล่าลูกเจ็บไหมเขาบอกทนไหวไหมหนูบอกหนู หนูทนไม่ไหวมาตั้งนานแล้วแม่ช่วย
เออ
ลี่ จะไปไหม
เออ
ถ้าตัดสินใจได้พรุ่งนี้เขาไม่มารับนะ ให้หนูหนีเอง ให้หนูนั่งรถ
หนีไปเจอเขาที่ที่
หนีไปเจอที่ เจ อาร์ดาวคะนอง
เจอาร์ สมมุติเป็นละครนะฮะเอาละไอเด็กคนนี้รอดละเดี๋ยวมันคงไปอยู่กับแม่มันอย่างมีความสุข ไม่ใช่
ไม่ใช่ สี่วันอยู่กับแม่แววตอนนั้น กำลังนอนอยู่ก็มีเสียงคนมาเคาะประตู
เอาละดนตรีตื่นเต้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เปิดประตูหน่อย <laughs> เปิดประตูหน่อยผมเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าอย่างงี้ทีนี้แม่แววเขาก็ลุกขึ้นแบบ
<laughs>
แล้วเขาก็เรียกเพื่อนเขาก็คือแม่สามที่หน้าเหมือนเอ็ดดี้อ่ะ
อ่า
เขาก็แบบไปไปไปมึงไปรับน้าเสือก่อนอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็เรียกหนูให้ลุกพอเรียกลุกแล้วแบบว่าตำรวจจะพังประตู
ตำรวจมา
ค่ะตำรวจมาคือลุงเนี่ยคือ
ลุงคือลุงแจ้งความ
เขาลุงเคยแจ้งความเพราะว่า มันถึงกันหมดไงพอตลกไปเล่นที่ไหนที่ไหนที่ไหนเงี้ย
เขาก็รู้ว่า
เขารู้แล้วว่า
อ๋ออยู่กับคณะแวว
ใช่
อ่า
เขาแจ้งคดีข้อหาลักพาตัว
ซึ่งจริงๆเขาอะรักเรามา
ใช่แล้วเขาก็โทรไปหาใครคนหนึ่งผู้ใหญ่อะแล้วเขาก็แบบว่า รีเราต้องออกไปคุยลูกหนูก็กอดขาเขาบอกแม่หนูมาขนาดนี้แล้วแม่ช่วยหนูอย่าให้หนูกลับไปหนูไม่อยากกลับไป
สรุปหนีเหรอ
เขาเลยเขาแบบว่าไปเขาก็จับมือหนูแล้วก็แบบเดินออกคือออกหลังบ้าน
อ่า อ่า
คือหลังบ้านแม่แววเขาจะมีพวกต้นกล้วยพวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นสวนค่ะ
เป็นสวน แล้ว
แล้วก็เดินเดินเดินเลาะเลาะก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งอ่ะเพราะ
เหมือนในหนังไอ้ทางนี้ก็พูดกันไว้ก่อน
เพราะ อ่า
ไอ้ทางนี้มุดรั้วออกข้างหลังหนีเลย
ใช่หนูจะบอกว่าเรื่อง
จูงกันไปสองคนเหมือนในหนังเลย
ชีวิต ชีวิตจริงอ่ะมันยิ่งกว่าละครหนูจะบอกว่ามันจริงๆมันเหมือนละครเหมือนเหมือนละครน้ำเน่าจริงๆอ่ะทีนี้แบบพอเดินออกไปเงี้ย
โอ้โห
ก็ทะลุถนนใหญ่เขาก็เรียกแท็กซี่ก็นั่งแท็กซี่กันมาที่สายใต้ ขนส่งสายใต้ไม่ใช่ตรงปิ่นเกล้านะเป็นเป็นขนส่งสายใต้ตรงสามแยกไฟฉายสมัยก่อนนะ
ขนส่งสายใต้เก่า
ค่ะพอลงจากแท็กซี่ปุ๊บก็คือโทรศัพท์อะสมัยก่อนมันเป็นโทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆอะ <laughs> แล้วก็มีใครคนหนึ่งโทรมาหาแม่แล้วก็บอกว่า เกิดเรื่องใหญ่เลยเรื่องเรื่องใหญ่เลยเรื่องเราเนี่ยแหละ
มันเป็นคดีแล้วตอนนี้อ่า
มันเป็นคดีแล้วอะไรเงี้ยทีนี้แม่เขาก็มองหน้าหนูแล้วเขาก็กอดหนูแล้วเขาบอกว่า เชอรี่ แม่ ไปส่งไม่ได้นะลูกลี่ต้องนั่งรถเอง
โอ้โหนี่ช็อต
อืมหนูก็เลยแบบ
ดราม่ากลับมาอีก
หนูหนูหนูมองหน้าเขาหนูแบบฮะหนูนั่งรถเองเหรอ
ไปไหน
ไปไหน แล้วหนูก็บอกแม่ คือชั่วโมงนั้นอ่ะหนูคิดว่า
นี่สักเท่าไหร่สิบเอ็ดขวบยังสิบขวบสิบเอ็ดขวบ
เขาเขาคนเดียว ประมาณสิบขวบหนูหนูบอกคือชั่วโมงนั้นอะไร
ส่งไปไหนเนี่ยจะส่งไปไหน
ไปสุพรรณ
อ๋อเขารู้ที่อยู่แม่คุณแล้วเหรอ
ค่ะเขาสืบเขาถามอะไรให้เรียบร้อยเลย
ตัวคุณรู้อะไรเกี่ยวกับแม่แค่ไหน
รู้ว่าแม่เป็นนางลิเกชื่อเงาะอยู่โพพยาแค่นั้นเอง
อ่าท่านผู้ชมคิดภาพนะแม่ชื่อเงาะเป็นนางลิเกอยู่โพพยาจะหาเจอไหม
<laughs> แล้วทีนี้เขาก็เขาก็เขาก็กอดหนูแล้วตอนนั้นคือหนูเด็กอ่ะคือเขาก็แบบว่าเขาฟักตังค์ที่ตัวเขาเนี่ยเงินที่ลี่เล่นตลกสี่วันนะลูก
อ่า อ่า
เป็นเงินสองหมื่นกว่าบาท
อืม
ลี่เอาเก็บไปนะเพราะว่าสมัย
ให้เราเลยสองหมื่น
ค่ะหนูก็แบบแม่หนูขอไปกับแม่ได้ไหม เพราะว่า
ไม่ได้ก็ตำรวจเฝ้าอยู่นะ
เมื่อเขาเขาเขาบอกเขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นคดีแล้วเขาบอกว่าลี่ลี่ต้องนั่งรถไปเอง แล้วหนูจะไปยังไงบอกเนี่ยเนี่ยนั่งรถสายนี้เดี๋ยวแม่พาขึ้นรถ
อืม
แล้วลี่นั่งรถไปให้สุดสายเลยพอไปถึงตัวเมืองสุพรรณแล้วน่ะลี่ถามเขานะลูกว่า ตำบลโพพยาอยู่ที่ไหน แล้วพอคือเขาจะบอกเป็นช็อตเลยแล้วเขาเขียนเขียนใส่กระดาษให้หนูพอถึงตัวเมืองสุพรรณแล้วก็เอากระดาษอันเนี้ยให้ใครก็ได้ช่วยอ่านแล้วก็ถามเขาว่าโพพยา ไปตรงไหนเสร็จปุ๊บก็ เขาส่งหนูเขาก็ร้องไห้แล้วหนูก็บอกว่าแม่หนูไม่ลืมแม่นะที่ช่วยให้หนูหลุดพ้นมาได้อะไรเงี้ยสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสลี่ได้เข้ามาในกรุงเทพ มาหาแม่นะลูกถ้ามาถ้ามาไม่ถูกก็เอาเบอร์แม่ไปแม่จดไปให้เรียบร้อยแล้วในกระดาษนั้น แล้วแม่ไม่ลืมลี่ลี่จำไว้นะว่าแม่รักลี่เหมือนลูกนะ หนูก็
ต้อง
ขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วแบบเขาก็ยืนร้องไห้อะเหมือนเขาเป็นแม่หนูจริงๆเลยนะนั่งได้นะลูกนั่งได้นะหนูก็นั่งได้ตังเก็บไว้ให้ดีนะลูกหนูก็ นั่งรถมาได้สักพักอะแบบหลับ กลัวด้วยหลับด้วยไม่ได้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเงี้ย หลับหลับได้ยินเสียงอีเชอรี่แบบลั่นเลยแบบ
อืม
ตกใจแบบ
อย่าบอกว่าตามมาถึงบนรถได้
คิดในใจแบบระหว่างได้ยินเสียงอะคิดในใจแบบ
เรียบร้อย
กูตายแน่คือ
เสร็จแน่จบข่าวแล้วเรา
คำเดียวคือ ตายอย่างเดียว
ถึงตาย
พอลืมตามาแบบ เฮ้ยยายแก่ๆนั่งอยู่แล้วแบบ นี่มึงตัวเท่าลูกมากมึงจะไปไหนเนี่ย คือหนูแวว
อ๋อเราฝัน
หนู หนูแววหนูแววแบบกลัว
แป๊บหนึ่งนะ
เออหนูขอกินด้วยได้ไหมคะ
เฮ้ย เห็ดเผาะ
ทำไมอะ
สาบานก่อนได้ไหม
ว่า
ที่เล่ามาเนี่ยจริงหมด
คือเรื่องจริงๆแล้วหนูอะก็ไม่อยากไม่ไม่ไม่อยากจะมาเล่าอย่างนี้เพราะคิดว่ามันมันมันเหมือนละคร
เดี๋ยวเอางี้เอางี้ คุณหลังจากทุกวันนี้คุณเจอไหมคุณเอสกรุงศรีวิไลเนี่ย อาร์ เอส อาร์ เอส เนี่ยไม่เจอ
ไม่เคยเจออ้อมเอ่อขอโทษทีหนูหนูเคยเจอหนูเคยเจอ
ผมรู้อันหนึ่งที่คุณท่านผู้ชมจะถาม ผมยังไม่ถามนะ
หนูเคยเจอกรุงศรีวิไลค่ะ
ว่าเจอยังเจอลุงไหม
<laughs>
ยังไม่ถามนี่ยังไม่ถาม
เจอเจออาร์เอสกรุงศรีวิไลเขาเขาโทรมาเขาโทรมาแบบว่าให้ไปงานให้ไปอะไรเงี้ยให้คนอื่นไปงานแต่คนอื่นไม่ว่างก็ให้คณะหนูไปแล้วหนูไปเจอเขาเขาก็บอกว่า
อาร์ เอสเอ่อ อาร์ เอส อืม
พอเล่นงานเสร็จน่ะหนูก็แบบ สวัสดีค่ะเขาก็แบบว่าเฮ้ยไอ้น้องเล่นตลกดีมากขอบใจมากเว้ยก็เขาตบไหล่หนูเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วหนูก็
แล้วมือเขาขนาดนี้มือใหญ่มากอ่ะ
แล้วหนูก็เดินขึ้นรถแบบงงๆแบบหุ่นหนูมันอ้วนอย่างกับควายจำไม่ได้
หุ่นเปลี่ยนไปเยอะ
เปลี่ยนเยอะหลังจากนั้นก็ไปเจอแม่แววไปถ่ายหนังเรื่องปัญญาเรนู
อ๋อของคุณบิน
พอเขาบอกว่าเดี๋ยวแม่แววมาแบบหนูแบบดีใจมากคือได้เจอได้เจอผู้มีพระคุณอ่ะ
เขาก็จำแกไม่ได้ อ่า
พอเขาเดินเข้ามาแบบ หนูยืนแล้วแบบว่า แล้วเหมือนก็แบบ <laughs> เหมือนหนูเป็น
เหมือนเจอแม่
ความรู้ความรู้สึกหนูปัญญาอ่อนมากตอนนั้นหนูคิดว่าเขาต้องจำหนูได้คือ
ในภาพคือเขาวิ่ง slow motion มากอดเราเลยอย่างนี้ใช่ไหม
อ่านั่นแหละคือแบบพอเขาเดินมากับอาเต๋ออาเต๋อเชิญยิ้มอ่ะหนูก็เดินไปแบบ เดินเดินไปแบบว่าอันนี้อันนี้คือกลยุทธ์หนูที่จะทำให้คนจำได้แบบทำเดินผ่านก่อน เดินผ่านเผื่อจะแบบว่าเฮ้ยเชอรี่ลูกอะไรเงี้ย
เชอรี่ อ่า
เดินผ่านไปเขาก็ยังคุยเรื่องบทเรื่องอะไรกันไม่ได้สนใจรอบสองก็เดินผ่านอีก พอรอบรอบสามรอบสี่ตัดสินจะเดินเข้าไปเลย
ไม่ไหวแล้วเว้ย
แม่ แม่หวัดดีแม่แววแม่จำหนูได้
แม่แม่ว่าไง
แม่แววจำหนูได้ไหมเขามองหน้าหนู เออเออโอเคโอเคพี่แล้วยังไงต่อนะ
<laughs> โอเคคือจำไม่ได้แหละ
หนูก็เลยไปนั่งแบบ แต่เราก็เปลี่ยนจริงเนาะเขาคงจำเราไม่ได้แล้วก็พอหลังจากเล่นด้วยกันเข้าฉากเล่นด้วยกัน พักซีน เขาหนูนั่งสั่งส้มตำกินเขาบอกเฮ้ยส้มตำอะไรวะขอกินกินด้วยดีกว่ามั้งอร่อยปะวะเขาก็นั่งกินเอาเลยเว้ยมันเหมือนกันเริ่มสนิทสนิทกันกลับมา
อืม
แม่สรุปแม่จำหนูได้ไหม
จำไม่ได้หรอกกี่ปีอะโอ้โห
สรุปแม่จำหนูได้ไหมเขาก็กินปลาร้าแล้วเขาบอกจำได้ด้วยทำไมจำไม่ได้จำได้จำได้ หนูอะ เชอรี่อะ เชอรี่เออเออทีแรกเราก็ว่าเอ้ยใครวะเออเออใช่เออเชอรี่เออโอเคกินส้มตำไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยเหรอ คือแบบหนูอยากจะดราม่ากับเขามากเลย
อ๋อคือเขาจำเหตุการณ์นั้นไม่ได้ว่าเขาเคยช่วยเราอย่างนี้ป่ะ
แต่เขาไม่เขาจำ
หรือเขาจำเขาไม่เขานึกว่าเชอรี่อื่นไม่ใช่เชอรี่นั้น
ใช่เขาจำหนูไม่ได้
เขาจำคุณไม่ได้
ณวันนี้เขาก็ยังจำหนูไม่ได้
<laughs> อดดราม่า
แต่หนูอยากจะบอกว่า
อ่าบอกบอกในรายการก็ได้
ถ้า ถ้าเกิดว่าแม่ได้ดูรายการเนี้ยเจาะใจเนี่ยหนูจะอยากจะบอกแม่ว่า หนูขอบคุณแม่แววมากขอบพระคุณแม่แววอย่างอย่างสุดซึ้งที่ทำให้หนูได้หลุดพ้นมา เพราะว่าถ้าไม่มีแม่แววช่วยวันนั้นนะหนูคง คงต้องอยู่ในสภาพแบบนั้นอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้
ผมผมเห็นเรื่องหนึ่งที่เป็นประโยชน์มากๆว่าสังคมเราเคยสมัยก่อนไม่มีรณรงค์แบบนี้แต่สมัยนี้มีรณรงค์ว่า ถ้าท่านผู้ชมเห็นความรุนแรงต่อเด็กสตรีหรือคนอ่อนแอใดๆที่ถูกรังแกเนี่ยอย่าไปคิดว่าโอ๊ยไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่ญาติเราไม่ใช่ลูกเราไม่ใช่อะไร
ค่ะ
บางทีท่านปล่อยไปในเด็กคนนั้นอาจจะตกนรกอาจจะถึงพิการถึงอันตรายถึงชีวิตถ้าไม่มีคนให้โอกาสในความช่วยเหลืออย่างน้อยแจ้งตำรวจไปดูหน่อยไอ้ตรงหลังเนี่ยมันตีเด็กทุกวันอะไรเงี้ยก็ยังดี
ค่ะ
กลับไปเหตุการณ์ต่อก็คือว่าคุณในที่สุดคุณเดินทางคนเดียว
ค่ะเดินทางคนเดียว
และเจอแม่
เจอแม่
ที่โพพยา
ก็ ที่โพพยา
โอ้โหเก่งมาก
สรุปแล้วเนี่ยหนูไปได้เพราะยายข้างๆนี่แหละ
ยายที่เรียกเนี่ย
ตีสนิทกับยายเลยตีซีกับยายเลย
อ่ายายช่วย
ยายอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาอยู่ศรีประจัน
อันไหนถึงก่อน
ศรีประจันกับโพพยาใกล้กันไหมเขาบอกโอ้ยโพพยาถึงก่อนกูถึงศรีประจันกูต้องเลยไปก่อนบอกโอ้โห
โอ้ยงั้นส่งเราได้ดิ
ยายไปส่งหนูหน่อยได้ไหมเสร็จปุ๊บพอลงจากรถเขาก็ต้องนั่งรถบขสต่อ
อืม
หนูก็เลยลงมาหนูก็เลยยายนั่งสำล้อไหม
ต่อรถอีกที
หนูออกตังค์ให้ยายช่วยหนูหน่อย
อันไหน อ๋อคือถ้านั่งสำล้อเครื่องเนี่ยมันเป็นการรถเหมาตรงดิ่งไปเป้าหมายเลยถ้านั่งบขสมันก็แวะรับคนส่งคนรับคนส่งคนใช่ไหมจอดเป็นระยะ
ตรงดิ่งเลย ใช่ ใช่ และและ
สำล้อดีกว่า
พอนั่งรถสำล้อไปเขาก็เลยถามหนูว่ามึงเป็นลูกใครหนูก็บอกว่า แม่ชื่อง้อ <laughs> ยังข้อมูลเดิมเป็นนางลิเกอยู่โพพยา เออแล้วมึงจะไปถามใครเขาล่ะบอกก็เดี๋ยวยายช่วยหนูหน่อยแล้วกัน <laughs> พอถึงโพพยาเลี้ยวเข้าไปยายเขาก็ลงมาแต่ยายแก
อำเภอโพพยานี่ตำ
ตำบลไงเป็นตำบล
แต่คิดภาพตำบลมันก็ต้องมีหลายหมู่บ้านแล้วคุณจะไปลงหมู่บ้านไหน
ก็คือคำว่าตำบลโพพยามันเป็นตำบลลิเกเลย แกก็ลงไปถามว่าแถวนี้มีนางลิเกชื่อเงาะไหม
อ่า
เขาบอกว่ามีเขาบอกอ่ะเดี๋ยวมึงเดินไล่ไปเรื่อยๆนะเขาบอกว่าบ้านแม่มึงอยู่หลังอยู่หลังกลางกลางกลางเขาก็หนูก็หวัดดีเขาจ่ายเงินสำล้อให้ยายกลับได้
อ่าสมมุติหลังที่แปดอ่ะ
หนูก็เดินถามหาว่าบ้านแม่เงาะอยู่ตรงไหนก็ไปเจอบ้านป้าก็ไม่รู้จักหนูไม่รู้จักป้าป้าก็ไม่รู้จักหนูจำกันไม่ได้เขาบอกป้าป้ารู้จักบ้านคนชื่อเงาะไหม เขาก็บอกว่า มึงมาหาคนชื่อเงาะทำไมบอกว่าอ๋อหนูเป็นลูกเขาเขาก็คงงงว่าตอนที่หนูไปมันเล็กมากไง
อืม
มึงเป็นใครไอ้เงาะนั่นน้องกูเขาก็พูดอย่างเงี้ยคือคนสุพรรณก็จะพูดมึงมึงกูกู
อืมอืม อืม
เออหนูเป็นลูกแม่เงาะหนูชื่อเชอรี่ลูกคนโตอ่ะเขาก็เห็นที่เราไปคือเป็นเป็นผู้ชายไง คือแต่งตัวเหมือนผู้ชายเขาก็มองหน้าอีเชอรี่เลยหนูบอกจ้าเชอรี่เขาก็บอกเดี๋ยว
โดนตัดผมสั้นละอ่ะ
แล้วก็ ลุงก็ตามไป <laughs> งานไม่มีหนูก็หนูก็ไปเป็นแม่ค้าแม่ขายคือชีวิตหนู
อ๋อ ขายอะไรอ่ะ
ก็สู้อ่ะขายก๋วยเตี๋ยวขาย
คือคุณทำหมดเลย
ทำหมดเลยคุณดูสงสัยบ้างไหมว่าเวลาหนูเจอพี่ดูชอบเรียกบอสบอสสวัสดีค่ะ
อ่า
ถ้าหนูพูดพี่จะขำ
ว่า
วาดน้ำใสนี่วาดยังไงคุณ
เอออันนี้ความลับบริษัทนะ <laughs> บอกไม่ได้นะคุณ สีน้ำสีน้ำมันเนี่ยแต่มีอีกสีที่หนึ่ง ที่ผมถนัดมากคือสีน้ำลาย